แล้วมันทำขวัญลาน้ำเลยนะ โอ้ มันแปลกดีนะทุกคน ผมเดินขึ้นมาเจอห้างใครก็ไม่รู้นะครับทุกคน ซึ่งอยู่สูงพอสมควรนะ อยู่นู่นเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน คล้ายๆ คนเนี่ยเป่าใบไม้นะครับทุกคน เสียง ตอนนี้ผมเนี่ยเดินมาเจอกับเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน นี่แหละนะทุกคน เห็นหรือเปล่า มันเป็นเห็ดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่ไม่ใช่เห็ดขนครับ เห็ดกินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันเหม็นมากทุกคน ไม่น่าจะใช่เห็ดที่เรากินได้นะครับ เห็ดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่ากินได้ไม่ได้เนี่ย เอาไปต้ม แล้วก็ให้แมวรอชิมดูนะครับ ถ้าแมวไม่กินเนี่ย เขาบอกว่ากินไม่ได้นะครับ เป็นเห็ดเมานะ นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับทุกคน แต่ได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เนาะ แต่เห็ดเนี่ยผมอยากแนะนำเลยนะ ถ้าเราไม่รู้แน่ชัดว่ากินได้เนี่ย ห้ามไปกินสุ่มสี่สุ่มห้านะ เมาแรงมากนะทุกคน เห็ดบางชนิดนะครับ เมาแรงมาก และผมรู้สึกว่าเห็ดชนิดนี้ไม่น่าจะกินได้นะทุกคน ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่ามันมีกลิ่นที่แรงมากๆ แล้วก็ใต้ใบของมันเนี่ยจะมีเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ดอกของมันเนี่ยทุกคนดูนะว่าใต้ท้องของมันเนี่ยจะออกสีอะไรวะ เขาเรียกสีอะไรทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเหมือนสีอะไร สีส้มหรือเปล่านะ ผมว่าไม่น่าจะกินได้นะ เราไปต่อดีกว่า ตอนนี้ผมมาเจอที่พักหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ซึ่งลักษณะแปลกๆ นะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยเจอคนทำที่พักอย่างเงี้ยมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทำในหลังน้ำเนี่ยนะ มันก็แปลกอยู่นะครับทุกคน นี่เลยนะ ใครมาทำที่พักแปลกๆ วะ นี่ทุกคน ดู ลักษณะเนี่ยปูฝ้านะ แต่หลังคา และมันทำขวัญลาน้ำเลยนะ โอ้ มันแปลกดีนะทุกคน มันอยู่ยังไงวะ ร่องรอยเนี่ยผมคิดว่า ไม่เกิน1 เดือนนะ อ๋อมันก็แปลกๆอยู่นะครับทุกคน ลักษณะเนี่ยมันน่าจะหักโค้งขึ้นมานะทีแรกเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับทุกคนน่าจะหักโค้งขึ้นมาเนื้อจับมันรักน้ำหนักไม่ไหวมันก็เลยเอียงลงมานะผมดูลักษณะนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันผู้นายพรานมันก็ไม่น่าจะ ทำที่พักอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ลักษณะอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่า มันทำได้ยังไงนะ มันก็ทำแปลกๆอยู่นะครับทุกคน เนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราออกเดินทางดีกว่า ผมเดินขึ้นมาเจอห้างใครก็ไม่รู้นะครับทุกคน ซึ่งอยู่ สูงพอสมควรนะ อยู่นู่นเลยนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าผมอาศัยอยู่ ห้างนี้น่าจะอาศัยอยู่ได้นะ เดี๋ยวรอผมตัดสินใจก่อนนิดนึง ว่าผมจะอาศัยห้างนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมดูแล้วเหมาะในการ พักแรงนะครับทุกคน เพราะว่าการเดินป่าของผมในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ คิดจะสร้างอะไรที่พุทธิพัฒน์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนาะ และตอนนี้ฝนน่ะได้ตกปล่อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าเราพอขึ้นได้ไหมนะครับนะ นี่ห้างอยู่นู่นเลยนะทุกคน แล้วทำบันไดขึ้นด้วยนะครับ นี่ สุดยอดมากๆผมดูห้างลักษณะอย่างนี้น่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับถ้าเป็นพวกนายพรานเนี่ยเขาจะไม่ทำกระไดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่า พวกนายพรานเนี่ยนั่งแบบ ครั้งเดียวสองครั้งอย่างนี้นะครับนั่งสัตว์ป่าเนี่ยถ้าเป็นการทำบันไดขึ้นลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับเพราะว่าห้างแต่ละห้างที่ทำกันมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถ่ายแค่ครั้งเดียวนะครับก็เข้ามาแวะเวียนถ่ายเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูว่า จะเป็นฝีมือใครนะเพราะว่าฝีมือในละแวกนี้ เราก็พอแยกแยะออกนะครับว่า ลักษณะอย่างนี้ฝีมือใครอะไรอย่างเงี้ย พอดูออกอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอขึ้นไปดูกันนะครับทุกคน การที่เราจะขึ้นห้างคนโดยที่เราไม่ได้ทำเองเนี่ย เราควรที่จะเช็ดบันไดขึ้นหรือว่าห้างทุกๆครั้งนะครับ ซึ่งห้างนี้ผมดูลักษณะก็น่ากลัวอยู่นะครับทุกคน แต่ก็น่าจะขึ้นได้อยู่นะ อ่ะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่า โห คือทางไหนวะเนี่ย โอ้ ห้างนี้ขึ้นเอาเรื่องอยู่วะ โอ้ ห้างนี้ผมดูแล้วหวาดเสียวมากนะทุกคน ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ เอายังไงเราผูกเปลอีกชั้นหนึ่งจะดีกว่านะ ผมคิดว่า เพราะว่าผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับ ไอ้นี่เราพูดกันตามเรื่องความเป็นจริงนะ รู้สึกว่ามันน่ากลัวเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน ห้างเนี่ย แล้วไม้เนี่ยมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับ โอ้ ผูกเปลได้สบายเลยทุกคน ห้างเนี่ยเหมาะอยู่คนเดียวนะ ถ้ามากับสองคนนี่ไม่น่าจะเหมาะนะครับ แล้วตอนนี้ผมเนี่ยได้ผูกเปลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ก็ไอ้นี่เราพูดกันตามความเป็นจริงนะครับ ทุกคน ห้างเนี่ยขาดหัวใจหลักจริงๆนะ เพราะว่าทุกคนเห็นไหมว่า ไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่จะหนุนขึ้นมาเลยนะครับ มีแต่ตะปูอันเดียวนะ และพวกไม้ไผ่เนี่ยไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เวลาที่เราตีตะปูนะ ถ้ามันหลุดเนี่ยหลุด หลุดแล้วหลุดเลยข้างล่างนู่นนะทุกคน ไอ้อันนู้นก็เหมือนกันนะ ไอ้นี่เรา ที่เขาทำอ่ะ เขาก็มั่นใจในการที่เขาทำเองนะ แต่ส่วนตัวผมถ้าผมทำผมไม่กล้าทำนะครับ นะ ผมไม่กล้าทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมกลัวความสูงพอสมควรนะ ผมเนี่ย เวลาที่ผมสร้างห้างหรือว่าสร้างอะไรในพื้นที่สูงเนี่ย ผมจะไม่มักง่ายโดยไม่ประมาทเลยจะดีกว่า เพราะว่าถ้ามันผิดพลาดเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับทุกคน อ่ะ โอเคนะครับ โอ้ และต้นไม้ต้นนี้ เมื่อกี้ผมไม่ได้ทันได้ดูนะครับ ทุกคน เป็นไอ้ต้นมะเดื่ออีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งกินได้เหมือนกันนะ มะเดื่อชนิดนี้ก็กินได้นะครับ นี่ แล้วก็มีลูกสุกด้วยนะครับ ทุกคน นี่ โอ้ ขยับตัวก็กล้ากลัวๆอยู่นะ นี่ ลูกสุกอย่างนี้ เราสามารถที่รับประทานได้เลยนะครับ นี่ ลูกของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ นี่ ด้านในของมันเนี่ย เนาะ หากเราเดินป่าหรือว่าเราจำเป็นที่ต้องกิน กินได้เลยนะครับ ทุกคน นะ โอ้ แต่ต้นนี้รสชาติจืดมาก ไม่มีอะไร รสชาติหวานไม่มีเลยนะครับ ทุกคน จืดมาก มาโอน้ำเยอะนะครับ อ่ะ โอเคทุกคน นี่นะครับ ทุกคน ความสูงของห้างนี้ก็สูงพอสมควรนะ สูงพอประมาณนะครับเนาะ อ๋อ โอเค ความสูงเนี่ยพอเลยนะครับ นี่ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีน้ำลำธารเล็กๆเนี่ยไหลผ่านตลอดเวลานะครับเนาะ นี่เลย โอ้ ที่นี่ก็ดีนะทุกคน ใครมันเป็นคนสร้างก็ไม่รู้ ผมคิดว่าฝีมือลักษณะอย่างนี้ ถ้าผมรู้ไม่ผิดนะ ถ้าผมดูจากฝีมือแล้ว ถ้าความรู้สึกของผมไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นน้องเด่นนะ ผมดูลักษณะการทำห้างลักษณะอย่างนี้นะครับเนาะ ที่ตาวก็ไม่มีนะครับ มันก็แต่ว่า ห้างดูแค่นี้นะครับทุกคน โอ้ทำเหนื่อยนะครับทุกคนเพราะว่าการที่เราทำห้างเนี่ย เราต้องเอาไม้ขึ้นเอาไม้ลงแล้วก็เวลาที่จะ เอาคู่เอาขาขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแต่ถ้าทำกันสองคนก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าทำคนเดียวเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณ คนสร้างห้างด้วยนะครับที่สร้างห้างแล้วก็ผมได้มาเจอแล้วก็ได้มาพักอาศัยนะครับต้องขอบคุณเจ้าของห้างอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ โอเคทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับอีกหน่อยหนึ่งก็จะมืดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไอตัวดำๆพวกนั้นมันเยอะมากๆนะผมคิดว่ามันเกี่ยวกับ สัตว์ป่าอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจชักจะไม่แน่ใจแล้วนะทุกคน โอ้มันตอนนี้เนี่ยเกือบทุกที่เลยนะครับทุกคนเป็นสภาพอย่างเงี้ยนะครับไอตัวดำๆพวกนั้นเยอะมากๆเลยนะแล้วมันป้องกัน ยากด้วยนะทุกคนเรื่องบางเรื่องเนี่ยยากายุงก็เอาไม่อยู่นะครับ นอกจากว่าห้างของเรามันจะมีเตาหรือว่าที่พักของเรามันจะมีเตาก่อไฟนะครับมันจะช่วยไล่ได้ เยอะเลยนะ แต่ว่ายากายุงนี่เอาไม่อยู่นะทุกคน โอ้สุดยอดมากๆนะแต่ยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าความเชื่อของคนบางทีมันก็อาจจะผิด ก็ได้นะครับทุกคน ที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยความเชื่อของคนก็ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เพื่อนหลายคนนะ 3-4 คน เราก็มาไล่งัว เพื่อจะมาขายในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เจริญแล้วนะครับทุกคน เราก็ระหว่างเดินทางมาเนี่ยฝนตกหนัก เราก็ตัดสินใจนะครับที่จะหยุดงัวนะครับพอดีว่ามาเจอคุณป้าท่านหนึ่งซึ่งอยู่ห่างออกไปจากหมู่บ้านเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่นะจากหมู่บ้านเนี่ยประมาณสัก เรียกกันได้ยินพอได้ยินอยู่นะทุกคนแต่ก็ไกลพอสมควรนะช่วงนั้นในป่าเนี่ย เราก็ได้ขอพักอาศัยกับป้านะครับ คุณป้าเนี่ยอายุประมาณผมดูแล้วประมาณสัก50ประมาณ นั่นแหละทุกคนประมาณ50นั่นแหละแต่เราไม่รู้แน่ชัดว่าอายุอานามของป้าประมาณเท่าไหร่นะแต่ผมดูจาก ป้าแล้วน่าจะประมาณ50นั่นแหละ ทีนี้เราก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องราวครูป้านะครับ และครูป้าก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังนะครับ แล้วก็ครูป้าเนี่ยพูดจาดีมาก ต้อนรับเราดีมากนะครับ ทุกคน เราก็มาถึง ก็ปล่อยงัวผูกงัว แล้วก็ขึ้นมาทำกับคุกับข้าวกิน หุงข้าวหุงปลากินนะครับ ในคืนแรกเราก็นอนนะครับ เรานอน แต่ครูป้าเนี่ยมีเรื่องแปลกๆอย่างหนึ่ง ซึ่งกลางคืนเนี่ย โหผมรู้สึกว่าเกือบทั้งคืนเลยนะ แกไม่นอนเลยนะ แกทำอะไรของแกก็ไม่รู้ กรอกกรอกแกกกรอกกรอกแกกนะครับ แต่ในความรู้สึกของผมแล้วก็การที่ผมสังเกตดูป้าแกเนี่ย แกก็เกรงใจเราน่าดูนะ แกจับหม้อจับอะไรเนี่ย ค่อยๆจับนะ เขาไม่ให้มันมีเสียงดังมากนะครับ แต่เราด้วยการที่เราเป็นแขกแล้วก็เรามานอนเนี่ย เราก็ไม่กล้าถามไม่กล้าพูดนะครับ เราก็นอนไปนะ เช้าขึ้นมา เช้าสายๆหน่อยนะทุกคน เราก็เข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อจะไปซื้อเสบียงเพิ่มนะครับ เราก็เข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งเข้ามาใกล้ๆกับเรา แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนมาค้างแรมกันที่ไหนนะ ถามว่า ผมก็เลยบอก เราก็บอกกับคุณลุงนะว่าเรามาค้างแรมที่บ้านครูป้าท่านหนึ่งนะ เขาก็บอกว่าให้ระวังตัวนะ ค้างแรมที่นั่นน่ะ เอ๊ะเราก็รู้สึกแปลกใจให้ระวังตัวมันเป็นเพราะอะไรวะ แกก็อยู่คนเดียว แต่สิ่งที่แปลกใจคือไม่เห็นลูกเต้าแกนั่นแหละ รู้สึกเหมือนแกจะอยู่คนเดียวนะ และบ้านแกก็ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรนะ ทีนี้เราก็กลับไปเราก็เห็นป้าครูป้าแกยังไม่ตื่นนะครับ ก็เลือดใสมากแล้วแหละ แต่ครูป้าแกยังไม่ตื่นนะครับ นอน เราก็คุยกันว่า เอ๊ะทำไมครูป้ามันนอนตื่นสายอย่างนั้นเราสงสัยไงทุกคน เราก็ห่วงด้วยว่าจะไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ไปเรียกป้าแกอ๋อป้าแกก็ตื่น ป้าแกก็ขึ้นมาหาผู้หาฟืนให้เรานะครับ เราก็เกรงใจเราบอกไม่ต้องป้า เดี๋ยวพวกผมเนี่ยหากันเองนะครับ ตอนนั้นเราก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับทุกคน เราก็กลับมาถึงเราก็ทำกับข้าวกับข้าวกิน หาฟืนหาฟืนตัดน้ำแบ่งหน้าที่กันทำนะครับผ่านพ้นไป1วันนะครับ แล้วก็กลางคืนเรามาอีก1คืน เราก็นอนตามปกติ ก็เห็นคุณป้าก็พิธีการเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกลางคืนไม่ค่อยจะนอนนะครับ มันทำอะไรเขาแกเลื่อยเปื่อยนะครับ บางทีก็นั่งเย็บผ้าบ้างบางทีก็ล้างหม้อล้างอะไรบ้างนะครับบางทีมันแกมันอยู่ไม่สุขอ่ะ ไอเราก็เริ่มแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคุณป้าแกเวลากลางคืนแกไม่นอนวะ มันแปลกๆว่ะ พอเช้าขึ้นมา มันก็ตามปกติ เพื่อผมอีกคนหนึ่งเข้าไปในหมู่บ้านนะ เข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ พอเขากลับมาแต่ว่ามันไปแค่คนเดียวเราไม่ได้ไปด้วย แกไปได้ยินคนก็พูดกันว่า ป้าแกเป็นผีนะเขาว่า อะไรผมดูก็พฤติการแกที่จะ ดูเหมือนผีมันก็ไม่มีนะครับทุกคน แต่แกเพียงเป็นปกติที่ว่ากลางคืนไม่ค่อยนอนนี่แหละ เป็นคืนที่3ที่เราจะนอนกันนะครับทุกคน เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ลกเลยนะเพราะว่า ถ้าน้ำมันเป็นสภาพอย่างนี้งวดไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าพวกหน้าผาพวกก้อนหินพวกเนี้ยมันลื่นนะครับมันเลย ถ้า งัวได้รับบาดเจ็บอะไรเนี่ยพ่อค้าที่จะซื้อของเราก็กดราคาเรานะครับเราก็ไม่อยากให้งัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ ทีนี้ พอตกกลางคืนลงมาก็เมื่อเคยนะเพื่อผมอีกคนหนึ่งก็ มัน บอกกับเราว่า เฮ้ยเขาบอกว่าเวลาเรา อยากเห็นผีอยากไอ้คนเป็นผีหรือไม่เป็นผีเนี่ยหมอลอกขาแล้วจะเห็นว่ามันเป็นยังไงนะ ทีนี้เพื่อผมก็หมอลอกขาไป ก็ไม่เห็นอะไรนะ ผมก็รอตามเขาดูรอก้นไปดูก็ป้าก็เป็นป้าปกติเขาแกนะ แต่ว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาเป็นคนที่กลัวมากๆนะเขาเป็นคนที่ กลัวผีมากเลยอ่ะทุกคนกลัวสุขิตอ่ะ เพื่อผมอีกคนหนึ่งก็ก้นลงไปแล้วก็แกล้งเขาว่า พอดีว่าคุณป้าเนี่ยหันหน้ามาหาเราพอดีเลย เขาเลยบอกว่าเฮ้ยป้าเขาจะยึดมือมาจับเราแล้วนั่นน่ะ ไอคนที่เพื่อผมอีกคนหนึ่งที่กลัวผีโดดเลยทีนี้โดดลงไปพลูบานแก่ก้านด้วยใบกระเพาะทุกคนก็รู้ๆเขาอยู่มันโดดแล้วก็ ทะลุออกไปได้อะ โดดทะลุออกไปแล้วป้าก็หัวเราะ เบาๆนะครับหัวเราะเบาๆป้าก็เลยถามขึ้นมาว่ากลัวอะไร ทีนี้ป้าพูดแบบตรงๆไปตรงมาเลยนะป้าบอกว่าไปได้ยินคนในหมู่บ้านบอกว่าป้าเป็นผีใช่ไหม ไอเราก็ไม่กล้าพูดนะทุกคน ก็ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่กลัวเพื่อผมก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่กลัวมีแต่คนนั้นคนเดียวแล้วมันโดดลงไปเสร็จมันก็ขึ้นมามันก็ทำหน้าเขินๆน่ะมันเหมือนมาอายป้าเขาด้วยนะโอ้แปลก <laughs> มันบอก พวกมึงก็ แล้ว มันก็กระซิบถามเพื่อนที่มันบอกว่ามันป้าเขายืดมือมาหาเราอย่างเงี้ย ว่าจริงเหรอวะ เพื่อนผมเลยบอกว่ามันจริงที่ไหนแล้วป้าแกก็ปกติ แค่ลองแกล้ง แกดูแค่นั้นแหละ โอ้โหแกก็ ทัดทามโมโหเหมือนกันแหละแต่ก็เขินๆอยู่เหมือนกันนะทุกคน ก็ผมจากที่ผมสังเกตดูนะครับที่ป้าเขาเล่าให้ฟังเนี่ยป้าแกเนี่ย เขามีโรคหรือว่าเป็นโรคหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้นะก็คือแกนอนไม่หลับนะครับก็คือแกนอนไม่หลับแกบอกว่าอย่างนั้นนะครับเลยชาวบ้านเนี่ยสงสัยว่าแกเนี่ยเป็นผีก็เลยไล่ออกจากหมู่บ้าน เลยแกเนี่ยมันปลูกกระต๊อบที่นี่ทำไร่ที่นี่เลย ก็อยู่คนเดียวลูกๆเต้าๆก็ชั่วกลางวันบางทีบางครั้งก็มาเที่ยวมาเยี่ยมหาบ่อยๆแหละเขาบอกอย่างนั้น แต่ว่า ป้าส่วนตัวป้าคิดว่าป้าไม่ได้เป็นผีหรอก ผมก็เลยสงสัยนะนี่แหละบางทีบางครั้งผมคิดว่าความเชื่อของคนเนี่ยบางทีอาจจะ ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับบางทีเราอาจจะคิดว่าเขาเป็นผีแต่อาที่จริงมันไม่ได้เป็นผีนะมันเป็นโรคอีกอย่างหนึ่งซึ่งในเวลากลางคืนแกจะนอนไม่หลับนั่นแหละทุกคนโอเคนะครับทุกคนเรื่องราวก็จะประมาณนี้แหละก็พอเช้าขึ้นมาเราก็ออกเดินทางนะครับก็เรื่องราวมันก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับผม ตอนนี้ผมได้ยินเสียง อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนคล้ายๆคนเนี่ยเป่าใบไม้นะครับทุกคนเสียงขึ้นไปนู่นเลยนะ ก็ไม่แน่ใจว่า เสียงอะไรนะครับทุกคน เสียงแรงมากนะ แปลกมากมันเสียหลังพุ่มไม้อันนั้นแหละทุกคน ผมว่าสัตว์ป่าไม่น่าใช่นะครับ เสียงคล้ายๆคนเนี่ยเป่า อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แปลกมากนะ อะไร ส่องหาเขาไม่เจอ ผมว่ามันแปลกๆว่ะ จะว่าสัตว์ป่ามันก็น่าจะมีลูกตานะครับทุกคน แต่ว่าผมไม่เจออะไรเลยนะ มันคืออะไรวะ มันเพิ่งจะมืดแท้ๆ เลยนะครับทุกคน โอ้ แล้วผมรู้สึกว่าน้ำป่ากำลังมานะครับทุกคน น้ำเนี่ยแดงจัดเลย แสดงว่าย่อห้วยเนี่ยฝนตกหนักนะ อะไรวะ เสียงแปลกๆ นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับทุกคน ฝนก็ตกปรอยๆ ปรอยๆ นะครับทุกคน อ่ะ ช่างมัน มันอยากจะร้อง มันอยากจะอะไรก็ช่างมัน เราอย่าไปสนใจนะครับทุกคน แต่ว่ามันเสียแค่หลังพุ่มไม้อันนั้นแหละทุกคน อะไรวะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับทุกคน เพราะว่าผมส่องหาไม่เจอนะ ออกจากมุ้งไม่ได้เลยทุกคน แปลกมาก เราคิดแค่ว่าเป็นสัตว์ป่านะครับทุกคน แต่ว่ามันเสียงอะไรวะ โอเคทุกคน ก็ในค่ำคืนนี้ถ้ามันไม่มีอะไรนะ ผมก็จะไม่เปิดไฟแล้วนะครับทุกคน เสียงนี้เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะเสียงนานแค่ไหนนะ ผมก็จะรอฟังเสียงดูเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่ามันเสียงเนี่ยระยะที่ผมควรที่จะส่องเห็นนะ แต่ในผมส่องผมไม่เจออะไรก็เลยปล่อยให้มันร้องไป ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอปิดฟุปิดไฟจะดีกว่านะครับทุกคน อ่ะ โอเคทุกคน สวัสดียามเช้าทุกๆคนเลยนะครับ เช้านี้ผมตื่นขึ้นมา มีฝนเนี่ยปรอยๆ ปรอยๆ ลงมานะ โชคดีนะครับ เมื่อวานฝนไม่ตกนะ มาตกช่วงเช้าๆ นี่ แต่ว่าไม่หนักนะทุกคน มันปรอยๆ ปรอยๆ ลงมานะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเก็บข้าวเก็บของแล้วก็จะออกจากที่นี่แล้วนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะต้องขอลาพี่ๆ และคนดูเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครที่เข้ามาให้คลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อุ๊ย